เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ชนิดราคา 10 บาท ในรัชกาลที่ 9 ออกใช้เป็นเงินหมุนเวียนครั้งแรกในปี พ.ศ. 2531 โดยผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสี แทนการใช้ธนบัตรราคา 10 บาทที่ยกเลิกใช้ไปแล้ว ซึ่งในเหรียญดังกล่าวนี้ มีการผลิตตั้งแต่ปี พ.ศ. 2531 ถึง 2560 ด้านหน้าของเหรียญเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ด้านหลังของเหรียญเป็นภาพของพระปรางวัดอรุณราชวราราม มี พ.ศ. ที่ผลิตอยู่ด้านบนของพระปราง ประกาศออกใช้ครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2531